I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back.
สวัสดีครับ พบกับพีม Channel ช่องของคนรักเกม สวัสดีครับ พบกับพีม Gaming พีม Gaming และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็เกม จี ที เอ Vice City หรือ จี ที เอ V นะครับผม พบสวัสดีครับ พบกับตามใจพีมและเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็เกม Resident Evil Remake อ่างงใช่ไหมงงใช่ไหมว่าทำไมผมเปิดคลิปมาอย่างนี้ ก็เพราะว่าวันนี้เป็นวันครบรอบของช่องตามใจพีมที่เปิดมา ห้า ปี ซึ่งถ้าพูดถึง พูดถึง การเวลาเนาะมันมันมันก็เร็ว มันมันก็เร็วแบบพอสมควรเลยแต่นี้พอผมเริ่มทำนะ คลิปแรกของเกมของของของ YouTube นะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ตอนนั้นก็ ตอนนั้นก็เรียนอยู่ปศหนึ่งนะ เดี๋ยวจะมาคุยกันว่าที่มาที่ไปมันมีที่มาของชื่อ ชื่อช่อง อ่ะ ชื่อช่อง อ่า การเล่น อ่ะ การเล่นมีอะไรบ้าง อ่ะ ใช่ไหม มี มีอะไรที่มาที่ไป อ่ะ พีม Channel ใช่ไหม พีม Channel ก็คือช่องแรกๆที่ชื่อช่องครั้งแรก ชื่อช่องแรกที่เปิดคลิปมาแล้วก็ทำให้คนจำเราได้ในตอนแรกและวันแรก เป็นเกมโอนิมุชะภาคสามที่เล่นผ่าน พี ซี ตอนนั้นโน้ตบุ๊ก Lenovo Lenovo รู้สึกว่าจะเป็นรุ่นที่แบบไม่เหมาะสำหรับเล่นเกม แต่เหมาะสำหรับการทำงาน ซึ่งจะเป็นคอมพิวเตอร์แบบไม่ใช่สาย gaming นะครับผม ก็เปิดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของของซามูไร การการแบบใช้หูฟัง ผมก็ล้มผมก็ทิ้งไปเลยนะของของยี่ห้อหมาป่า มันมันก็หายไปแล้วมันก็ผมก็ไปทิ้งเลยเพราะว่ามันมันขึ้นราเนาะแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ทิ้งไปมันน่าจะใช้ไม่ได้แล้วก็เลยทิ้งเนาะตัดสินใจทิ้งก็เป็นเป็นช่องแรกเล่นมาจนจบตอนนั้นโปรแกรมที่โปรแกรมที่ใช้ในการอัดคลิปไม่ใช่โปรแกรม Action ที่ผมเล่นตอนเนี้ยที่ผมใช้ในการอัดคลิปตอนเนี้ยตอนนั้นไม่มีเงินไม่มีเงินทุนไม่มีเงินทุนสำรองไม่มีเงินที่จะเอาไปซื้อโปรแกรมอัดคลิปใหม่ๆเขาเรียกโปรแกรมแฟบนะครับผมโปรแกรมแฟบที่เอามาปรับอัดคลิปในการในการ stream เกมนะครับผมก็คือนำไป stream เกมตอนนั้นใช้แบบสามสิบวิตัดทีสามสิบทีแล้วก็ให้รุ่นน้องชื่อว่าน้องมาร์คเนาะตอนนี้เขาน่าจะปักกดแล้วนะเขาเขาทำคลิปด้วยก็เขาก็เล่นเล่นเล่นการเล่นแบบเกมเหมือนกันแต่ก็เลยอ่าเขาก็สอนตาอ่าสอนทำ YouTube ซึ่งเราไม่รู้กฎกติกาว่าคุณต้องทำให้ถึง สี่พัน ชั่วโมงคุณต้องทำให้ถึง หนึ่งพัน ซับก็ตอนนั้นมาเล่นใหม่จนครบ part แบบจบสมบูรณ์กับจบแบบไม่สมบูรณ์ตอนนั้นบอกเลยว่ายังไม่มีแบบเขาเรียกอะไรนะทุนทุนสร้างในการทำคลิปเนาะต่อมาก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งคือพอหลังจากที่เข้ามาเปลี่ยนชื่อช่องก็น่าจะประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพิ่งมาเปลี่ยนชื่ออ่ายี่สิบเอ็ดตอนปลายปีเปลี่ยนเป็นชื่อพีม Gaming พีม Gaming ก็จะเกี่ยวกับเกมโดยเฉพาะเกมอ่ะไม่ใช่สิสองพันยี่สิบสองเกี่ยวกับเกมโดยเฉพาะเปิดมาพบกับพีม Gaming และเกมที่คุณกำลังรับชมเกมว่ากันไปเนาะเกม Resident Evil Metal Gear Solid Episode V เกม Onimusha ที่ทำมาทำใหม่อีกครั้งเนาะแล้วก็ Resident Evil ภาคสี่ที่นำมาแบบเล่นในคอมพิวเตอร์เนาะพอมาช่วงหนึ่งก็คืออิ่มตัวคือมันก็เป็นเหมือนว่าเราไปซับเล็กซับก็คือไปหาเพื่อนเพื่อนมาหาเราเขามาดูคลิปให้เราเราไปดูคลิปให้เขาต่างคนต่างก็แลกซึ่งมันก็ผิดกฎกฎกติกาของ YouTube เราเองก็แบบรู้ตัวแต่ว่าเราก็ยังทำเนาะมันก็ไม่ยุติธรรมอยู่ดีเนาะสำหรับสำหรับ YouTube เนาะก็เป็นการที่ว่าอยากให้เขาเข้ามากดแบบธรรมชาติมากกว่าการไปแลกเนาะต่อมาครับก็เพิ่งมาเปลี่ยนสดๆร้อนๆก็ประมาณช่วงเดือนสิบของปีที่แล้วก็คือสองพันยี่สิบสองก็คือเปลี่ยนเป็นตามใจพีมเอ้ยไม่ใช่สิเปลี่ยนวันเดือนสิบเอ็ดอ่าเดือนพฤศจิกายนนะครับผมก็เปลี่ยนมันเป็นตามใจพีมเนื่องจากว่าตามอ่าพีม Gaming เนี่ยมันมีคำว่ามิ่งมิ่งเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าอ่าสระอิซึ่งมันมันมันทำให้เหมือนกับว่าไม่ดีไม่ดีต่อชื่อคำว่ามิ่งมิ่งมิ่งอะไรเนี่ยมันมันจะเหมือนกับว่าเราไม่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 ถูกกับพวกสระอิ คือชื่อผมเนี่ยมันจะไม่มีไม่มีสระอิเลย ชื่อจริงก็จะมีสระอิ ชื่อเล่นชื่อตามสกุลก็จะไม่มีสระอิ จะมีแค่มาจะมีแต่ไม้หันอากาศ ไม้หันอากาศ แล้วก็สระอุแค่นั้นเอง ก็เลยกลายเป็นว่ามันมันไม่เหมาะสมที่จะ มา มานั่งทำอะไรแบบนี้เนาะ มานั่งมานั่งแบบ พอแบบเราเจอทั้งคอมเมนต์แย่ๆ เราเจอแต่คอมเมนต์แย่ๆทั้งนั้นเลย แล้วก็เจอแต่เรื่องบ้าๆบอๆทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่เว้นนะ แม้กระทั่งปีนี้ก็ยังเจอเนาะ ทั้งเจอคอมเมนต์ ก็พอมาเปลี่ยนมาเนี่ยมันทุกอย่างมันก็ดีขึ้น ยอดวิวก็ดีขึ้น การทำงานก็ดีขึ้น มีคนเข้ามาชมคลิปเรามากขึ้น อาจจะน้อยหน่อย แต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่มีเลยนะครับผม แค่วิวสองวิวนี้ก็ถือว่าเราก็เริ่มจะทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นเนาะ ก็คือตอนเนี้ยมันก็ห้าขวบแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนแบบปกติทั่วไป ถ้าเป็นถ้าเปรียบ สมมุติว่าอายุห้าขวบเนี่ยเปรียบเสมือนคนก็เข้าอนุบาลแล้วเนาะ ก็เป็นอนุบาล ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ โอเคนะครับผมก็ในส่วนของตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง พูดคุยให้กำลังใจนะครับผมผมก็เจอทั้งคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์แย่ๆทั้งเจอทั้งมรสุมชีวิตเจออะไรมามากมาย ตอนนี้ผมก็ทำให้ถึง เป้าหมายก็คือ สี่พัน ชั่วโมง ซึ่งการทำคลิปในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ต้องตั้งใจทำอ่าเนี่ยอย่างอย่างคลิปวันเนี้ยคือตอนแรกอ่ะ เราผมแค่โพสต์ว่า ห้า ปี ห้า ปีของ YouTube ครบรอบ ห้า ปี ฉลองครบรอบ ห้า ปี YouTube ตามใจพีมใช่ไหมเราก็เราก็จะแบบ โพสต์ในเพจโพสต์ใน Facebook โพสต์ใน อ่าชุมชนเนาะว่าวันนี้ครบ ห้า ปีแล้วนะ ที่แบบว่าดำเนินการอัดคลิปทำคลิปมาผ่านทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งมรสุมทั้งเจออะไรต่างๆนานาเยอะแยะไปหมด ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันจบรวบรัดตัดตอน ผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับผมในส่วนตรงนี้แต่ขอจะแต่ก็จะพูดแบบไม่เยอะไม่ไม่แบบ อ่า ให้มันยืดเยื้อนะครับผมก็ในส่วนของตามใจพีมเนี่ยก็ตอนนี้ก็มาถึงอ่า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า Subscribe นะครับผมแล้วก็ตามหาชั่วโมงอ่าชั่วโมง บินอยู่ตอนนี้ก็คือหลักกิโลคือยังอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ชั่วโมงแล้วนะครับผมก็ยังขาดอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ชั่วโมงสุดท้ายนะครับผมก็อาจจะเหลือไปสักร้อยสองร้อยเนาะเพื่อเพื่อให้ให้การ การแบบ เก็บชั่วโมงมันมันไม่ดูแย่เกินไปไม่ดูแบบน้อยเกินไป นะครับผมโอเคก็ในส่วนของตรงนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นครูบาอาจารย์เพื่อนพี่แม่น้องไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนที่คอยสนับสนุนตามใจพีมไม่ว่าจะเป็นทีมงานกราฟิกไม่ว่าจะเป็น ทีมงานที่คอยดูแลพี่ชายที่คอยพากย์เสียงให้ก่อนถ่ายภาพตอนเก็บภาพตอนที่มาทำ เรามาทำคอนเทนต์ร่วมกันก็คือตอนที่ไปเก็บคลิปมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมพึงพอใจนะครับผมคลิปเอาระฆังมาบูรณะที่รีสอร์ทเมทเฮาเนี่ยที่นี่ครับก็ทำให้ได้รับยอดวิว ถึง สามหมื่นเก้าพัน วิวซึ่งเป็นคลิปที่แบบพึงพอใจที่สุดนะครับผมต่อมาก็จะเป็นคลิป รักเธอเสมอเป็นคลิปเพลงที่ร้องออกมาด้วยใจจริงๆว่ายังรักยังแคร์อยู่ก็คือเอามาร้องแล้วก็ได้รับยอดวิวถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าวิว และนี่ก็คือความพึงพอใจที่น่า ที่น่ายินดี และก็ยังมีคลิปหนึ่งก็คือ คลิปที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ คลิป จิตอาสาเก็บขยะได้ถึงสองร้อยสิบเก้าวิว นะครับผมและก็คลิปสุดท้ายที่ผมนั่งกินเบอร์เกอร์ในห้องครัว ได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย วิว ซึ่งพอพูดในตรงเนี้ย ไอ้ หนึ่งพันเก้าร้อย วิวเนี่ยมันก็ทำให้ผม มีแรงฮึดสู้ ต่อไป ผมเจอทั้งคอมเมนต์แย่ๆเจอทั้ง คอมเมนต์ดีๆได้ทั้งเพื่อนใหม่ได้ทั้งเพื่อนเก่าเราก็ทำได้เยอะหลายอย่าง นะครับผมก็ในส่วนของตรงนี้ครับผมตามใจพีมและทีมงานก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับผมถ้าเกิดผิดพลาดประการใดนะครับผมในส่วนตรงไหนที่ขาดตกบกพร่องหรือขาด ตกอะไรก็ตามนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการตอบคอมเมนต์การทำคลิปการอัพคลิปก็ตามนะครับผมก็กราบขอโทษขออภัยนะครับผมที่ ไม่ได้ ตามเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าในส่วนของคอมเมนต์เนี่ยผมก็จะเป็น เอฟ ซี เอ้ยผมก็จะเป็นแอดมินที่คอยดูแลหน้า YouTube อยู่คนเดียวนะครับผมก็ในส่วนของการถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นในรีสอร์ทนอกรีสอร์ทการเดินไปถ่ายที่ข้างนอกสถานที่ทุกอย่างผมจัดการเองหมดเลย นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขับรถการไปไหนก็ตามคือในส่วนของเนี่ยจริงๆถามว่าเราขอสปอนเซอร์ได้ไหมเราก็ขอได้ แต่ว่าพอเราขอสปอนเซอร์ปุ๊บเราก็ต้องมาคุยกันว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะให้เครดิตคุณถ่ายคลิปนะ คุณโอเคไหมหรือว่าระหว่างที่ผมกำลังพูดตอนเนี้ยมันวิ่งมาเนี่ยได้ไหมเนาะโอเคในสองตรงนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่หากผมพูดอะไรไปมีติดขัดบ้างหรือมีคำหยาบคายใดๆก็ขออภัย ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณ ห้า ปีที่ผ่านมามิตรภาพดีๆนะครับผมจะขอสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดและก็จะทำคลิปดีๆออกมาให้รับชมเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับผมเบสเฮาส์รีสอร์ทจังหวัดสตูลนะครับผมหรือว่าบากพารานะครับ ขอขอบคุณชุดแต่งกายนะครับผม เสื้อผ้านะครับผมกางเกงยีนนะครับผม แล้วก็ขอบคุณ อาคารเบสเฮาส์รีสอร์ทนะครับผมที่ให้เรานั่งถ่ายทำเป็นเวลาสิบกว่านาทีนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back.